รวมสายพันธุ์ปลาหางนกยูงนะ หางสวยเลี้ยงง่ายนะครับผมมาดูกัน อันนี้เลย Blue Dragon นะครับผมสายพันธุ์เลี้ยงง่ายนะ แล้วก็มีสีสวยแล้วก็หางสวยนะครับผมสายพันธุ์ต่อมานะครับทุกคนอันนี้คือ Full Black นะครับผมเจ้าประจำเลยสำหรับมือใหม่นะเลี้ยงง่ายเช่นกันแล้วหางเนี่ยมีความใหญ่มากๆนะครับผม ถัดมาตรงนี้นะเป็น Silver Dark Blue นะครับผมหัวเงินเงินแบบนี้หางสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับผมหางใหญ่หางสวยหางพลิ้วนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง รูปแบบของหางนะที่เป็นหางแบบออกแนวแนวกุหลาบนะครับผมเป็น red rose นะตัวนี้นะครับผมสีแดงๆแบบนี้นะแต่ว่าเป็นตาดำนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น metal blue card นะ เห็นไหมหางเนี่ยมีความสวยแล้วก็มีลวดลายที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม สายพันธุ์สุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะครับทุกคนคือตัว Red Dragon นะมีลวดลายเช่นกันนะครับผมแล้วก็หางเนี่ยเป็นโทนสีแดงๆแบบนี้เป็นหางทรงครึ่งพระจันทร์นะครับผม